รีวิวความรู้สึกหลังเล่นเกม Gundam Breaker 4 บน Nintendo Switch จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววิดีโอนี้ชายปอจะมาเล่าให้ฟังนะครับ พอดีว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทาง Gundam Breaker 4 เนี่ยเขาได้มีการเปิด test ระบบเรื่องของ Networking หรือว่าระบบการเชื่อมต่อออนไลน์ภายในเกมนะครับเราก็เลยได้มีโอกาสเข้าไป test ในช่วงเวลา 3 วันนะครับก็คือวันที่ 29 วันที่ 20 วันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาชายปอก็ได้เข้าไป test อยู่หลาย ๆ ช่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งช่วงวันแรกวันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าชายปอไม่เคยเล่นซีรีส์ของ Gundam Breaker มาก่อนเลยหรือเคยเล่นอยู่ 1 ภาคก็คือ Gundam Militia หรือว่า Gundam 3ก๊กสมัยเครื่อง DS นั่นเองนะครับจริงๆ ก่อนหน้าที่จะได้ test อะชายปอได้ pre-order ตัวแผ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราอยากลองเล่นนะคือเราเป็นคนที่อยากมีหุ่นเป็นของตัวเองเราอยากใช้จินตนาการของตัวเองในการแต่งหุ่นนะครับผมความประทับใจแรกเลยก็คือการที่เกมนี้เนี่ยมีภาษาไทยในเกมครับทุกคนจริงๆเกมภาษาไทยในปัจจุบันน่ะมันก็ค่อนข้างมีเยอะแหละแต่ความเป็นเกมภาษาไทยที่อยู่บน Nintendo Switch อะมันไม่ค่อยมีนะมันมีแต่มันก็น้อยมากๆนะหลักแบบไม่ถึง100เกมอะไรเงี้ยพอเราเจอเกม Gundam Breaker 4 ที่เราอยากเล่นอยู่แล้วแล้วก็พอมันรู้ว่าเป็นภาษาไทยอ่ะปุ๊บเรา pre-order ตั้งแต่วันแรกๆที่เขาให้เปิด pre-order ส่วนช่วง test เนี่ยถามว่าประทับใจตรงไหนบ้างนะอย่างแรกที่ผมประทับใจเลยคือเรื่องของ ระบบแต่งหุ่นเนาะจริงๆก็อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับผมว่าผมเป็นคนที่ชอบสร้างสรรค์ชอบจินตนาการก็คิดว่าแฟนกันดั้มหลายคนอ่ะคงจะชอบในจุดๆนี้เหมือนกันสำหรับเกม Gundam Breaker นะครับนั่นก็คือการที่เราเนี่ยได้แต่งหุ่นได้แต่ง part รวมถึงใส่ skill เอาง่ายๆเราได้สร้างกันดั้มเป็นของตัวเองอ่ะแฟนกันดั้มคนไหนจะไม่ชอบบ้างและยิ่งภาคนี้อ่ะเขาบอกว่ามันมีการทำ part หรือว่าการแต่ง part ได้มากสูงสุดถึง 11 part เลยนะครับทุกคนนั่นหมายความว่าภาคนี้มันแบบมีตัวเลือกอิสระในการแต่งค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีการแต่ง part แล้วเนี่ยมันยังมีการทำสีทำ brush ทำแบบ texture หุ่นอะไรคือสมจริงมากคนที่เล่นกันดั้มก็น่าจะฟินมากๆสำหรับกันดั้มภาคนี้นะครับผมคือเราก็ไม่เคยเล่นภาคเก่าด้วยแต่เราอ่ะเป็นคนที่อยากเล่น SD Gundam อยู่แล้วเพราะว่าชายปอบอกเลยว่าส่วนตัวชายปอเป็นคนที่ชื่นชอบ SD Gundam มากๆนะเพราะว่าชายปอมีความผูกพันตั้งแต่สมัยดู SD Gundam 3ก๊กผ่านทางช่อง 9 ไม่รู้มีใครทันหรือเปล่านะที่เป็น Gundam มิริชา Gundam เล่าปี่อันนั้นคือชายปอชอบมากชายปอก็เลยติดภาพจำว่าถ้าเป็นกันดั้มชายปอจะชอบลายของ SD หรือว่าเป็นแบบฉบับตัวจิ๋วนะครับแล้วภาคนี้เนี่ยเขาบอกเลยนะว่าจะเป็นภาคแรกที่สามารถที่จะเล่นในส่วนของ Gundam SD ได้ถ้าเป็น Gundam Breaker ก่อนอันนี้เนี่ยไม่สามารถเล่นตัวละคร SD ได้แต่ว่าภาคนี้เขามี part ในส่วนของ SD Gundam มาให้เราเล่นด้วยผมก็เลยแบบซื้อเลยพอแบบภาษาไทยปุ๊บ SD Gundam ปุ๊บผมกดเลยวันนั้นผมแบบตัดสินใจกดเลยเพราะว่าแบบเราอยากแต่ง SD Gundam อะคือคนอื่นจะชอบ Gundam ตัวสูงๆตัว HG ตัว RG ตัว MG อะเนาะแต่ชายปอชอบ SD Gundam ถามว่าระบบต่อสู้ระบบในเกมระบบ quest เบื้องต้นเป็นยังไงบ้างชายปอคิดว่าจากที่ได้ลองเล่นมา3วันนะระบบค่อนข้างโอเคเลยเรื่องของความเสถียรเรื่องของ bug เนี่ยอันนี้ชายปอยังไม่เจอนะครับแล้วก็เรื่องของระบบ combat เรื่องของการต่อ combo การใช้ skill ในเกมเนี่ยชายปอถือว่า ลื่นไหลนะลื่นไหลมากๆเลยถึงแม้ว่าช่วง test ที่เป็น Networking Test นะครับจะมี quest ให้ทำน้อยไปหน่อยแล้วครับแล้วก็มีหลักๆเนี่ยมันจะมีล่าค่าหัวกับทำเนื้อเรื่องนิดหน่อยทุกคนประมาณ 3-4 ด่านเองไม่เยอะไม่เยอะมีน้อยมากๆนะครับระบบ skill อะไรเงี้ยมันผมว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งนะที่เราเวลาเราเปลี่ยน part หรือว่าเราทำนู่นทำนี่อะไรแล้วมันจะมี skill ของแต่ละ part นั้นๆเพิ่มเข้ามาเป็นเหมือน skill เอกลักษณ์เฉพาะ part มันทำให้การเล่นหรือว่า skill play ของเราหรือ gameplay เนี่ยมันมีความหลากหลายมากแล้วแต่การแต่ง Gundam ของแต่ละคนนะแล้วก็ภาคนี้ความฮาก็คือเราสามารถที่จะขยายหัวโตขยายแขนขยายขาได้เป็น Gundam แบบทรงประหลาดประหลาดอาจจะไม่ต้องเป็น Gundam ที่เป็นทรง Gundam ปกติอาจจะเป็น Gundam หัวโต Gundam ตัวลีบแขนลีบอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนเลยนะทุกคนแต่จริงๆอ่ะเกมเนี้ยตอนซื้อมาชายปอก็แอบหวั่นใจนะว่ามันเป็นเกมที่จะต้องแบบลง quest ลงดันเยอะแน่ๆเลยเพราะว่าเหมือนการที่เราจะได้ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยเราจะต้องไปลงเขาเรียกว่าลงดันนะครับลง raid ลง quest อะไรอย่างนี้แล้วก็ต่อสู้ไปเพื่อเล่นได้จบ quest แล้วเราก็จะได้ชิ้นส่วนแบบสุ่มมาในแบบตามด่านนั้นๆตาม Gundam ที่เราไปเจอไปสู้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่ต้องฟาร์มเพื่อเอาชิ้นส่วนให้ครบสมมติใครอยากต่อพวก Gundam ที่เป็นแบบ Gundam ฟอร์มหลักๆคือตอนพื้นฐานอะเราได้ RX78 ไปแล้วแต่ว่าพวก Gundam ที่เป็นฟอร์มอื่นๆเราอาจจะต้องไปฟาร์มบ่อยๆลงเล่นด่านเดิมๆเพื่อจะได้ชิ้นส่วนให้มันครบตัวทั้งแบบ11 part อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็น อีกหนึ่งข้อที่อาจจะตั้งข้อสังเกตว่าใครที่ไม่เคยเล่นมาก่อนถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบลงไปเล่นเกมเดิมๆซ้ำๆหรือจะไม่ค่อยชอบระบบแบบนี้เท่าไหร่และเกมนี้เท่าที่เชฟปอสังเกตเนี่ยก็จะมีเรื่องของระบบ clan ด้วยนะเป็นเหมือนแบบ ตั้ง clan มาไว้แบบเอ้ยเป็นหน่วยเดียวกันเป็นพวกเดียวกันลงดันด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมีการเปิดห้องอะไรก็ตามภาษาเกมฟาร์มจริงๆชายปอดูรีวิวมาเยอะมากนะก่อนตัดสินใจจะซื้อนะครับผมก็เห็นคนเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆภาคก่อนตอนนี้อย่างNew Gundam Breaker เนี่ยมันทำไว้ได้ ชายปอก็เลยลังเลเอ้ยชายปอจะซื้อดีไหมถ้าเล่นภาคนี้แล้วกลัวมันแป้กแต่พอแบบได้มาเล่นจริงๆนะครับเราก็ได้เห็นรีวิวของเพื่อนๆรอบตัวที่เขาเล่นเกมนี้ด้วยเนี่ยก็รู้สึกอุ่นใจมากขึ้นที่เขาบอกว่า สภาพแล้วก็ gameplay ทุกอย่างเนี่ยมันดีกว่า New Gundam Breaker หลายขุมเลยนี่ชายปอก็ถือว่า ได้รับคอมเมนต์ได้รับการรีวิวจากคนที่เขาเคยเล่นภาคก่อนหน้ามาหรือเคยเห็นภาคก่อนหน้ามาชายปอก็รู้สึกอุ่นใจแล้วว่าชายปอคิดถูกว่าชายปอ pre-order ไปสำหรับใครที่รอเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้เนี่ยจะเปิดวางจำหน่ายวันแรกวันที่ 29 สิงหาคมใครที่ยังไม่ pre-order เนี่ยก็รีบไป pre-order นะเพราะว่าคนที่ได้ pre-order เนี่ยถ้าชายปอจำไม่ผิดเนี่ยเขาจะได้เป็น part พิเศษแล้วก็ปลดล็อกอะไรบางอย่างพิเศษก่อนผู้เล่นที่ซื้อแบบปกติด้วยนะครับหรือว่าใครที่ซื้อแบบ deluxe ใครที่ซื้อแบบแพงขึ้น Collector Edition เนี่ยก็จะได้แบบตัว Gundam ตัวนู้นตัวนี้ได้ของเต็มไปหมดเลยตามภาษาบันไดนะที่ต้องแบบขายของนะครับแล้วทุกคนที่ดูวิดีโอนี้ล่ะกำลังตัดสินใจกำลังเล็งเกม Gundam Breaker 4 อยู่ไหมนะครับสรุปแล้วซื้อไม่ซื้อแต่ชายปอบอกเลยนะว่าชายปอ pre ไปแล้วถ้าคุณเป็นคนที่ชอบอะไรที่แต่งเองได้ทำอะไรเป็นของตัวเองสร้างตัวละครเป็นของตัวเองสร้างหุ่นเป็นของตัวเองเนี่ยชายปอคิดว่าเกมนี้ตอบโจทย์และยิ่งใครที่เป็นคนที่ชอบแนวหุ่นยนต์อยู่แล้วหรือใครที่เป็นแฟน Gundam อยู่แล้วชายปอคิดว่า Gundam ภาคนี้ไม่ควรพลาดโอเคนะไว้ถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวตัวเกมจริงออกมาเดี๋ยวชายปออาจจะมาคุยกันอีกรอบเนาะในความรู้สึกหลังเล่นเกมตัวจริงแล้วผม hype ถึงขนาดไหนรู้ไหมถึงขนาด ไปซื้อ Gundam มาต่อเนี่ย Gundam คาลิเบิร์น Gundam เนี่ยฮะ Gundam G3 คือแบบ เป็นคนที่ไม่เล่น Gundam เลย ไม่เคยต่อ Gundam เลยนะครับ แต่ว่าลองดูลองแบบเอ้ยพอซื้อเกมพีเกม Gundam เสร็จมาซื้อ Gundam ต่อก็เพิ่มความอินให้ตัวเองนะ จะเผื่อจะได้เล่นเกมสนุกขึ้นนะครับ